ปะโถเอ้ยแล้วทำไมมันต้องมีประชุมด่วนตอนนี้ด้วยวะไม่เข้าใจเลยเนี่ย โถเอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอา what the fuck เดี๋ยว กูจะไปประชุมเอา เอาเอา อ่ะเฮ้ยเฮ้ยตู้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  เออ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 เอาเฮ้ย กูอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลกูฝันอยู่ใช่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลเอ้ย แอก โอ้โห กูไม่ได้ฝันแล้วครับตอนนี้ อะไรเนี่ยน้ำท่วมอุ้ยบุ๋งบุ๋งอุ้ย อุ้ยไฟไหม้ ชิบหายแล้วโอ้ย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  อุ้ยโอ้โหเรือ เรือ เรือ โอ้ยอือหือ เฮ้ย เฮ้ย นี่ อยู่ที่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ย ไม่ใช่ฝันหรอกเหรอ แล้วเครื่องบินแล้ว เว้ยฉลาม โอเคครับผมคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะตอนนี้อยู่ผม OZ Caster คนเดิมฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกมเก่าหน่อยนะ Stranded Deep นะฮะก็เป็นเกมแนว Survival เอาชีวิตรอดนะฮะก็ต้องบอกกันเลยว่าเกมนี้เนี่ยผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะฮะ คิดถึงมากๆเลยนะเพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆนะครับผม ก็เป็นเกมที่ผมชอบมากๆเลยเกมหนึ่ง ตอนนี้เราเพิ่งจะเครื่องบินตกมานะฮะก็อยู่บนเกาะเรียบร้อย โอ้โห สภาพนี่คือแบบ โอ้กางเกงขาดลุ่งลิ่งฮะ มีแต่เรือแล้วก็พาย เดี๋ยวขออนุญาตเดินสำรวจเกาะสักครู่หนึ่งนะโอ้ยมีปูด้วย เจ้าปูน้อย เฮ้ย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 เอ๊ะอุ้ยสองตัว จะรู้นะแกคิดอะไรนะเจ้าปู อย่าจะดีกว่านะ โอเคครับขออนุญาตเดินสำรวจเกาะสักครู่หนึ่ง นี่อะไรอะ ไม้ ตีได้ไหมเอาไปตีหัวได้ไหมไม่ได้ นี่อะไรวะเนี่ย ว่านหางจระเข้เหรอ เกิดบนเกาะเนี่ยนะ อุ้ยมีมะพร้าว โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่ก็สังกะสีเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อได้ใช้ เฮ้ยเดี๋ยวมันเก็บไปไหนเนี่ย สังกะสีแผ่นเบลเลอร์มันเก็บในกระเป๋ากางเกงโอ้สุดยอดจริงๆฮะ ขณะนี้ผมได้ หลงทางอยู่บนเกาะกลางทะเลนะโอ้แม่สาวน้อยนั่นเจ้าปูน้อยนั่นไง โอ้นั่นคือครอบครัวปูนะขณะนี้นี่ เราเนี่ยนะต้องดำรงชีวิตกันเอาชีวิตรอดนะบนเกาะร้างติดเกาะนะครับ ผมจะตัดให้คุณรู้ว่าการอยู่บนเกาะร้างเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยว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 ไม่ใช่แบกิว ตอนนี้ ของเก็บอะไรได้ก็เก็บก่อนนะฮะ ขออนุญาตวิ่งนี่อะไรเอ่ย ถุงยางเอ้ยไม่ใช่ผ้ายางผ้ายางเอาผ้า นะครับ มีนกด้วย ต้องขอบอกกันเลยว่าครับผมเกมนี้นี่จะมีเขาเรียกว่า status ขึ้นมานะฮะเพียงเรากด F นี่ไงเห็นไหม ตอนนี้นี่ มีเลือด ความหิว แล้วก็ต้องการน้ำแล้วก็ stamina มั้งนะน่าจะใช่ อุ๊ยอ๋อนกตกใจหมดเลยนะครับอันนี้มีหิน อย่างแรกนะครับผมที่ผมจะทำเนี่ยผมคิดว่าผมจะทำเป็นอาวุธก่อนนะน่าจะเป็นมีดแล้วไม่ก็ขวานนะฮะเพื่อการดำรงชีวิตรอดของเรานะครับนี่มีปูด้วย ปูน้อย เอ้ยเฮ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 ้ยจะกัดกูปะเนี่ย ไม่น่าไว้ใจฮะ โอเคครับไหนเรากดอะไรบ้างกด C เนาะ เนี่ยกด C ค้าง นี่จะเป็น Stone Tool มีหินมีกองไฟมีอันนี้คิดลิง ไคลิงมั้งนั่นเป็นตัวจุดไฟนะฮะ นี่มี torch ด้วยไฟ torch เดี๋ยวผมจะทำเป็น stone tool ก่อนนะฮะเป็นมีดเล็กๆ เราได้มีดเล็กๆมาแล้วยังไงต่อทำอะไรต่อทำอะไรได้ต่อดูซิต้องใช้อะไรบ้าง ถ้าเป็นมีดเนี่ยต้องใช้เชือกด้วยเชือกต้องใช้ไอ้เจ้าต้นอันนี้นะโอเคเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับอ๋อนี่ไงอยู่ใกล้ๆเลย แจ่ม ตีมันเข้าไป ไหนดูซิทำได้ยัง อ๋อเชือกต้องคราฟเชือกก่อนนะครับ นี่เชือกได้มาแล้วฮะ จากนั้น โอ้โห ได้มีด แหม เพียงแค่มีมีดฮะเราก็จะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้ว นะครับ นี่อือหือ ไหนขอจิ้มปูได้ไหม ไหน ไอ้นี่เมื่อกี้จะกัดใช่ไหม ฟันยับเอาไม่โดนช่างมัน ไหนกินได้ไหม เจ้าปูน้อย แหม ไหนทำอะไรได้บ้างกด E hold to skin นะฮะอ๋อถ้ากด E ค้างมันจะเอาเนื้อนะ นี่ไง ถ้ากด E เฉยมันจะเก็บเข้ากระเป๋า โอเคตอนนี้เรามีมีดแล้วนะฮะ เรามีเนื้อพร้อมนะ แล้วก็ อย่างหนึ่งที่ควรจะเตรียมไว้ผมว่าผมจะทำเป็นแคมป์ไฟก่อนเลยนะจะทำไว้ตรงไหนดีวะ ขอหาพื้นที่ก่อน ตรงนี้ไหมร่มๆโอ้โหดูค่านี่ลดเร็วมากฮะหาร่มอยู่ก่อนนะตรงนี้ไหมร่มๆหน่อย หาสัญญาณจืดๆจืดๆ ตรงนี้น่าจะได้ฮะเดี๋ยวผมจะทำแคมป์ไฟซัดตรงนี้เลยแล้วกันนะ น่ามีไม้พอดีเลย นี่ ไฟนะฮะ ไฟไม่ใช่ จุดไฟเอาต้องใช้ไอ้นั่นด้วยนะฮะ ขออนุญาตหาไม้ก่อน ระหว่างหาไม้ก็เก็บหินไว้พลางๆหิน วิ่ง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  หาไม้ หิน เรืออยู่ตรงนู้น นี่มีปูตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไม้ทำลายป่าสักครู่ฮะ มีเล่มกระจึงหนึ่งตัดต้นไม้ เชื่อโอ้โหได้2ท่อนคุ้มมากๆ I need to cool down เห็นไหม stamina น่าจะใช่ stamina แหละมันร้อนฮะ หนังไหม้ใช้แดงแป๊ดเลย ทำไมไม่ยอมพกครีมทากันแดดมาด้วยเนี่ย อันนี้ไง ไคลิ่ง โอเคเรามีแล้ว โอ้ของเราจะเต็มเราต้อง drop ของก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งไอ้นี่ไว้ตรงนี้ เฮ้ยมันคึมๆเมื่อกี้แดดออกนี่คึมๆอย่าบอกนะว่า นี่กี่โมง บ่ายสอง ฟ้าคึมๆฝนมันก็ตก โอ้โหมันจะตกใช่ไหมนะฝนจะตกใช่ไหม ไม่ก็ ทำอะไรต่อดีวะเนี่ย ทำตัวไม่ถูกเลยฮะฝนจะตกว้า โอ้คึ้มอย่างนี้ ไม่รอช้าแล้วครับจุดไฟก่อนเลยฮะผมบอกเลย จุดไฟทำไงวะ อ๋อคลิกซ้ายคลิกขวารัวๆนี่ไง มีไฟแล้วฮะ ผมนี่เป็นคนที่แบบทำงานตั้งใจนะเพราะผมเป็นคนมีไฟ ครับ ตัดไม้ต่อฮะ ตอนนี้เรามีไฟแล้ว อุ๊ยอะไรแวบๆช่างมันแล้วกันขออนุญาตตบของทิ้งแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้สังกะสีทิ้งอย่างนี้เป็นเพิงพักได้ไหมเนี่ย ถุงผ้ายาง เศษไม้ มีเนื้อด้วยมีหินด้วย หินนี่ทำอะไรได้วะ อ๋อหิน3ก้อนบวกไฟพิษนะฮะก็จะได้เป็นหินรอบกองไฟนะฮะ เอาหินมาเรียงเลยไม่ได้ไงวะ ระหว่างนี้นี่ขอยัดย่างเนื้อก่อนได้ไหม เอาไปจี่ได้ไหมฮะบ้านผมเรียกจี่นะฮะเวลาย่างจี่เนื้ออุ้ยมีเสียงด้วย มันตายยังวะนะ เนื้อใส่ก้น อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง small crab meat นะฮะ อ้าวมันดิ้นเว้ย มา ย่างปูกินนะอะไรจะชิวเท่านี้ ไหนอะไรอีก ค่าน้ำเหลืออยู่3ขีด มันมีอะไรที่กินเป็นน้ำได้ไหมเนี่ย อุ้ย เห็นนั่นไหมครับ มะพร้าว โอ้เนี่ยมันมะพร้าวน้ำหอม ผมอยากกินมะพร้าวฮะ มีต้นเตี้ยๆไหมวะแถวนี้ อู้นั่นนั่นต้นเตี้ยๆมันต้องมีน้ำกินอย่างแน่นอนฮะบนต้นมะพร้าวลูกมะพร้าวอุ้ยนี่นี่นี่ลูกนี้ เราได้มะพร้าวมา1ลูกครับเดือน1ลูก แล้วมันแกะยังไงวะเอาทุบพื้นได้ไหม ทุบพื้นได้ไหมวะ ไหน อ่ะ กูทุบพื้น เดี๋ยว คราฟมีดได้ไม่ใช่เหรอวะ นี่เรามีมีด อุ้ย ตกใจ level up cooking ฮะ เนื้อย่าง ปูย่าง ฟัน2ทีได้มะพร้าว Drinkable coconut เฮ้ย มันกินได้ใช่ไหม ไหน ตอนนี้นี่ น้ำมี3ขีด ไหนจิบสิ โอ้โห โอ้ขึ้นมาขีดหนึ่งเลยนะฮะ ไงมันกินได้อีกป่ะ มันต้องกินเนื้อได้สิมะพร้าว อ่ะ ไหนลองซับอีก โอ้โห เอ้ย มันได้หมักพร้าว มา2ซีก มันเพิ่มเยอะไหมอะ ตอนนี้มี4ใช่ไหม กินสัก2ซีก อ๋อ เพิ่มมาขีดหนึ่งฮะ โอเค ตอนนี้เรามี น้ำ มีอาหารกินเรียบร้อยแล้วนะฮะ น้ำเราได้จากมะพร้าวเนาะ วันนี้เริ่มมืดแล้วอะ นี่กี่โมงเนี่ย 5 โมงเย็น เมื่อกี้เพิ่งบ่าย 2เลยเวลาไปเร็วมาก ในเนื้อ Croquet Small Crab Meat ปูย่าง อ๋อ ไหนมันเพิ่มเยอะไหมวะ กินไป2ชิ้น โอ้โห หลอดอาหารเราเต็มเลยฮะตอนนี้ อ๋อ นี่ฟืนมีหลอดรถด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหา ฟืนก่อนนะ ใช้มีดก่อนแล้วกันนะครับ ไม่อยากฟันต้นไม้แถวเนี้ย มันเป็นร่มให้เราอะ ฟันทีต้นไม้สั่น นี่แท่งไม้ ใส่เข้าไป แม่ แต่ว่าจะว่าไปนี่วิวเกมนี้ก็สวยนะฮะ แต่ถ้ามันไม่มีต้นไม้บังอะนะ <laughs> โอ้นี่สวยมากฮะ โอ้พระเจ้า นี่มัน point of views สวยมากฮะ โอ้โห แสงอาทิตย์ แม่ ต้องบอกกันเลยว่าเกมนี้นี่ ผมเคยเล่นนะ เมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่ที่สมัยมันยังเป็นคล้ายๆกับ demo อยู่นะฮะ ตอนนั้นคือกูโหลดเถื่อนนะฮะ ยอมรับว่าตอนนั้นเล่นเถื่อน แล้วก็โหลดมาจนคอมเครื่องเก่าแม่งไวรัสแดกนะฮะ แล้วก็เล่นไม่ได้ แต่ตอนนี้ไถ่โทษเรียบร้อยแล้ว อุ้ยมืดแล้ว เคยเข้าค่ายลูกเสือไหมฮะ มันจะมีเพลงเพลงหนึ่งเว้ย ที่เป็น signature เว้ย เมื่อมีไฟ ไฟ ไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า แล้วแม่งร้องไงต่อก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไหนลองเป็นภาคแบกิวอีกสักรอบสิ ขณะนี้ผมอยู่บนเกาะร้าง โอ้พระเจ้ามันเริ่มมืดลงแล้ว ขณะนี้นี่เป็นเวลา 6 นาฬิกาอะไรเลย 6 โมงเย็นนะฮะ ก็พระอาทิตย์นี่ได้ล่วงลับขอบฟ้าไปแล้ว พระจันทร์ขึ้นมาแล้ว ผมไม่รู้จะทำยังไงต่อนะฮะตอนนี้ ขออนุญาตฝากคุณผู้ชมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แบ็คไวคนนี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ สำหรับ part นี้นะครับก็คงต้องลากันไปด้วยโอเมื่อมีไฟถุยโอเคครับ ก็สำหรับ part นี้นะฮะสำหรับ Stranded Deep ก็เป็นการเริ่ม cast เกมใหม่นะ เป็นเกมเก่าที่ผมคิดถึงอยากเล่นมาก ก็เป็นเกมแนวใหม่แล้วกัน ที่ผมอยากจะ cast ในช่องนี้นะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยก็ดี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนด้วยกองไฟอันร้อนรุ่มกุ้มใจนะฮะ บ๊ายบายจ้า